อยากสำเร็จคุณต้องคิดแบบคนสำเร็จ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะโค้ชจะบอกเลยว่ามันจริง อ่า การที่คุณอยากจะเป็นอะไรนะ คุณต้องศึกษาความคิดสิ่งนั้นก่อน หรือสิ่งที่คุณอยากจะเป็น หรือคนที่คุณต้องการจะเป็น มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย ไม่หวั่นไหวต่อคำวิจารณ์ อ่า เคย เคยเจอไหมคะ อย่างโค้ชเอมเนี่ย ออกมาทำคลิปแบบนี้ แน่นอนเจอคำวิจารณ์เยอะมากในช่วงแรกที่สร้างตัว ช่วงแรกที่สร้างเพจ ทั้งในเรื่องของคำวิจารณ์ที่เป็น เนกาทีฟ เยอะ คำชื่นชมมีเยอะ ซึ่งก็ได้เรียนรู้ว่า เออ มัน มันเป็นเรื่องปกติ ที่มีคนชอบแล้วก็ไม่ชอบเรา สุดท้ายไอ้พวกนั้นมันก็มาพิมพ์พิมพ์พิมพ์ไป สุดท้ายมันหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วถ้าเราแบบจะต้องมานั่งเครียดกับคำพูดที่มันพิมพ์แบบเนี้ย มันใช่เรื่องไหม มันก็ไม่ใช่ตัวมันก็ล่องลอยไปที่อื่นแล้ว ดังนั้นจึงทำให้รู้ว่า เออ มันก็เป็นแบบนี้นะ ซึ่งอะไรที่มันพิมพ์มาได้ไม่ดีหรืออะไรเนี่ย มันเป็นผลผลิตจากความคิดที่เขามีต่อสิ่งนั้นต่างหาก ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย โอเคไหมคะ ข้อที่สองคือ คิดแบบภาพใหญ่ คิดแบบภาพใหญ่หมายความว่ายังไง เวลาที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่ว่าเราจะมองไปแค่หน้าแค่ เอ้ย เพื่อเงินเพื่ออะไรเท่านี้ แต่ให้คุณมองไปแบบเหมือนกับประหนึ่งว่า คุณยืนอยู่บนยอดเขาอะ แล้วคุณมองเห็นพื้นที่ข้างล่างอะ ทั้งหมดเลย ดังนั้นเอาเรื่องนี้มาใช้กับอะไร มาใช้กับในสิ่งที่คุณจะเริ่มทำ อย่างเช่นธุรกิจของคุณ ถ้าคุณจะเริ่มทำธุรกิจตรงเนี้ย มีโอกาสเติบโตได้เท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะขยายใหญ่ไปต่อได้อีกไหม เพราะบางธุรกิจอย่าลืมนะคะ บางงานบางธุรกิจอย่างเช่นงานประจำเนี่ย มันตัน พอไปถึงอีกตรงจุดหนึ่งแล้ว เอา เอาหมดแล้วเหรอ ไปต่อไม่ได้แล้วเหรอ ฐานเงินเดือนแค่นี้แล้วเหรอ ทำเท่าไหร่ก็ได้เท่าเดิม ก็ได้แค่นั้น แต่ถ้าบาง บางอย่างเนาะ มันสามารถที่จะขยายไปวงกว้างได้ ดังนั้นหัดมองให้มันเป็นภาพใหญ่ เพื่อฝึกตัวเอง เทรนตัวเอง เวลาที่คุณฝึกคิดแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ คุณจะเปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เงินคุณก็จะเปลี่ยนมากขึ้นด้วยเช่นกัน คือเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะ ข้อที่สามคือให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่าย อันนี้คือเรื่องที่ดี การสร้างเครือข่ายในที่นี้หมายความว่าการสร้างกลุ่มเพื่อนที่ชวนกันประสบความสำเร็จ หรือก็ ก็ไม่ต้องแบบอะไรขนาดนั้นก็ได้นะคะ ซึ่งโค้ชจะบอกเลยนะว่าในยุคปัจจุบันเนี้ย คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมหลายๆคนถึงออกมา อ่า เขาเรียกว่าสร้างตัวตนเนาะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ ไม่ได้หมายถึงการสร้างตัวตนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคือการ marketing ตัวเอง มันคือการโปรโมตตัวเอง ถ้าเราไม่โปรโมทเรา จะมีใครหน้าไหนมาโปรโมทเรา ดังนั้นน่ะที่คุณเห็นน่ะทุกคนกำลังโปรโมทตัวเอง นั่นหมายความว่าคนไหนที่คนรู้จักมากที่สุด เท่ากับว่าคนนั้นน่ะ คนเชื่อใจ ถ้าคนนั้นน่ะซื้ออะไรก็ขายอะไรก็ตามแต่ เขาจะได้รับการอุดหนุนเยอะที่สุด เขาจะยกตัวอย่างเหมือนกับการที่ในหมู่บ้านคุณอาจจะมีร้านค้าอยู่สองร้าน แต่คุณรู้จักร้าน A และสนิทกับเขา อ่า คุณจะไปซื้อร้าน B ไหมคะ ก็ไม่ อันเนี้ยคือเหมือนกัน แต่มันจะเป็นในเรื่องของการขยายวงกว้าง ทีนี้นะ ใครอยากจะเรียนรู้ว่า เฮ้ย โค้ชมันน่าสนใจมากเลยอะ ถ้าหนูทำได้แบบเนี้ย หนูมีสินค้า หนูมีแบบ เอ่อ ผลิตอันนี้ออกมาแต่หนูยังขายไม่ได้เลย หนูควรจะทำยังไง ทักมาปรึกษาโค้ชเอมที่แอดชเอมได้เลยนะคะ ซึ่งเอมสอนในเรื่องของการสร้างตัวตนหรือการ marketing แบบนี้ เพราะว่าโค้ชเอมทำคนเดียวเนาะ ฝึกแบบนี้มา สี่ ปีกว่าแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่มีค่ายหรือใครที่มาดันเอมเลย โอเคไหม ก็คือจากความคิดหรือการเรียนรู้ของโค้ชเอมก็จะมารวบรวมไว้ที่จะส่งต่อให้กับคุณ ใครสนใจโทรมาสอบถามปรึกษาโค้ชเอมได้ค่ะ